มันเป็นไรอ่ะเอาดีๆ สวัสดีครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับผมแอ๊ปปูChannelนะครับผม กินมื้อนี้มีโอกาสนะครับผมถ่ายทอดสดกินข้าวกับเมียนะครับผมกินข้าวแลงกับเมีย อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ
แกงจืด
แกงจืดหรือไข่น้ำนะครับผม ใส่ถ้วยเด้อพี่น้องมันจะเห็นกับข้าวเนี่ยดอก อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวครับ
อันนี้น้ำพริก
ก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วย
เย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับผมมากินนำกันเด้อพี่น้อง ผัวกินก๋วยเตี๋ยวเมียกินข้าว <laughs> อร่อยอยู่นะ เส้นมันในนี่เหรอ
เติมน้ำตาลไหม
ไม่เอา ได้แล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว อร่อยอยู่ ลูกชิ้นพี่น้อง ใส่ถ้วยเด้อพี่น้องมันสิบ่เห็นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าแซ่บก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เรียกพี่น้องตอนนี้ไง มื้อนี้มีโอกาส การกินข้าวกับเมียนะครับ
ทุกวันกินกับกิ๊กเหรอ
ไม่ได้กินกับกิ๊กแต่ว่าพูดถึงว่ามันไม่ได้ถ่ายสดไม่ได้ไอ้นี่ให้เห็นไงเวลากินข้าว อันนี้เขาเรียกอะไร
ปลาหมึก
ใช่เหรอ
ปลาหมึกกรอบ
ปลาหมึกกรอบ
อือฮึ
มีปลาหมึกกรอบน้ำเด้อพี่น้อง
ไม่เคยกินเย็นตาโฟไง ไม่เคยกินเย็นตาโฟเหรอ
เคยอยู่ แต่ไม่เคยกินเย็นตาโฟนี่
มันมีลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาเหรอ
อืม
อันนี้ลูกชิ้นปลานะครับผมชิ้นใหญ่ๆนะครับผม ต้องเฮ็ดจังไดอะตะแคงบ่มันจังเห็นแนมเห็น แซ่บครับ เป็นยังไงครับข้าว อร่อยไหม แกงจืดจิ้มน้ำไหมหน่อย ถึงปะ เขากินข้าวเขาต้องมีน้ำ ล้างคอ ชื่นใจ แต่พูดถึงว่า เขาชอบ ก๋วยเตี๋ยวนั่นนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อร่อยกว่า
แล้วแต่คนชอบไง
แต่มันก็อร่อยเหมือนกันแหละนะพูดถึง เป็นอะไรกันล่ะ ลูกชิ้นปลา ตอนหมกใหญ่นะพี่น้อง ไม่รู้ว่าเลือดไก่หรือเลือดหมูนะเนี่ย ชิ้นเบ้อเร่อ มาเลยพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำกัน ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง เตี๋ยวเย็นตาโฟกับแกงจืด ไข่น้ำเหรอ มาเด้อครับผมให้กิน มาเด้อครับอาไม่กินข้าว เตี๋ยวเย็นตาโฟอา เพ่น อาเพ่นบ่ครับแม่นว่าเข้ามา กินใกล้เพื่อนเราเด้ออา ไม่กินน้ำหลานเด้อแซ่บครับอา ไม่กิน ข้าวกับหลานสะใภ้กับหลานชายเด้อ อู้แซ่บ ที่พยายามนะครับผมมีโอกาส นั่งกินข้าวทั้งที่สิไล่สดกับเมีย อยู่ดอกเรื่อยๆอยู่ดอก <laughs> มันบ่เห็นกับข้าวดอกพี่น้องมันใส่ถ้วย ใกล้สิเบิดแล้วล่ะตอนนี้ซดน้ำ
มันก็ชอบอย่างนี้
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ไม่เหลือน้ำเลยเหรอ
ไม่เหลือ ต้องกินให้หมด ให้คุ้มค่า อยากกินให้เหลือ เบิดละพี่น้องเกลี้ยงตับ
หัวเราะอร่อยนะ
หมดแล้วนะครับผมหมดแล้ว แซ่บอร่อยครับ พี่น้อง โอเคครับผมก็ จบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับผมก็เป็นการไลฟ์สดนั่งกินข้าวกับเมียสองคนนะครับผม แซ่บ เมียกินข้าวผัวกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> โอเคครับผมจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้แหละครับโอเคสวัสดีครับ